หัวข้อ แรงบีบคั้นให้เกิดใหม่ เมื่อมีชีวิตทุกคนจะรักชีวิตจะยากดีมีจนแค่ไหนไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ว่ามีชีวิตขึ้นมาได้อย่างไรก็ตาม ความรักชีวิตจะเหมือนเงาตามชีวิตมาเสมอ เมื่อขึ้นต้นชีวิตทุกคนก็เจอสิ่งบีบคั้นให้ต้องเอาตัวรอดกันแล้ว นั่นหมายความว่า ถ้ายังรักชีวิตก็ไม่มีสิทธิ์งอมืองอเท้านิ่งเฉย ทุกคนต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อความอยู่รอด และการอยู่รอดด้วยวิธีทำชั่วนั้นง่าย ส่วนการอยู่รอดด้วยการทำดีนั้นยาก เมื่อเสวยทุกข์จากกรรมชั่วก็ย่อมบีบคั้นให้อยากเป็นสุขขึ้นกว่าเดิม แม้แต่การฆ่าตัวตายก็เป็นเครื่องหมายของความอยากพ้นทุกข์แบบหนึ่งไปเป็นสุขแบบอื่น เมื่อเสวยสุขจากกรรมดีก็ย่อมติดใจและอยากรักษาระดับความสุขให้ยั่งยืน แม้แต่ความเบื่อหน่ายรสสุขแบบเดิมๆก็เป็นเครื่องหมายของความอยากสุขที่แตกต่างหรือเหนือกว่ากัน ความอยากสุขกว่าเดิมหรือความติดใจในสุขที่มีอยู่แล้วนั่นเอง บีบคั้นให้สัตว์ทั้งหลายติดข้องอยู่รักชีวิตอยู่ เมื่อรักชีวิตอยู่ ย่อมไม่หลุดพ้นจากภาวะเกิดตายไปได้ที่เป็นเช่นนั้น ก็เนื่องจากธรรมชาติของจิตจะเฝ้าตามสิ่งที่ตนเองติดใจไปเรื่อยๆการจบสิ้นแต่ละชาติคือการทิ้งข้าวของที่ติดใจไว้ข้างหลัง เพื่อไปหาข้าวของน่าติดใจใหม่เอาข้างหน้า เกิดใหม่แต่ละครั้งก็หลงลืมไปสิ้นว่าเพิ่งก่อกรรมทำเข็ญอันใดไว้ จำได้แต่ภาวะอันเป็นปัจจุบัน อัตภาพปัจจุบันบีบคั้นให้เข้าใจว่า มีตนเองเพียงหนึ่งเดียวเกิดหนเดียวตายหนเดียว นอกจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดมาเป็นอย่างนี้แล้ว ก็ไม่อยากเชื่อว่ามีเหตุผลลึกลับอื่นใดเหนือไปกว่านั้นอีก แม้บางคนระแคะระคายหรือกระทั่งเริ่มเชื่อว่าตนกำลังเล่นเกมกรรม ก็น่าเสียดายที่ยังถอนความติดใจไม่ได้ หรือแม้ถอนความติดใจเสียได้ ก็ไม่ทราบจะหยุดเล่นเกมจริงๆจังๆได้ด้วยการบอกเลิกเอากับใคร หรือต้องตั้งกายตั้งใจท่าไหน จึงสามารถเลิกได้สำเร็จ กล่าวโดยสรุปคือ ความอยากเสพสุขความไม่รู้ว่ากำลังเล่นเกมกรรมซ้ำซาก ตลอดจนไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากเกมกรรมไปได้อย่างไรนั่นเอง คือแรงบีบคั้นให้ต้องเกิดใหม่ไม่รู้จบรู้สิ้น สรุปคือ ถ้าอยากเอาชนะเกมกรรม ก็ต้องมีใจอยู่เหนือแรงบีบคั้นให้ได้ จบบทที่ห้า รูปประกอบทิ้งท้าย คนหนึ่งร้องไห้ แล้วบอกว่าโดนกรรมเก่าบีบคั้นอย่างหนักที่พริกเข้าตา อีกคนจึงตอบว่า โธ่ นี่มันกรรมใหม่อันเกิดจากความเฟอะฟะแล้ว